ผมดูลีลานี่นะครับไม่ว่าเป็นคุณภูมิธรรมหรือคุณเศรษฐาก็ตาม นะครับเวลานี้ก็พยายามจะสร้างเรื่อง เศรษฐกิจ เรื่องปากท้องเรื่องเงินผ่อน นะครับเพื่อจะอธิบายว่าประเทศจะมีจำเป็นต้องมีรัฐบาล
ครับ
มิฉะนั้นก็จะให้พลเอกประยุทธ์รักษาการต่อไปหรืออย่างไร พลเอกประยุทธ์อย่างไรต้องไปอยู่แล้ว การประกาศวางมือเนี่ยนะครับไม่ไปวันนี้ก็ต้องไปวันไหนมันมีกำหนดการเวลาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าการจัดตั้งรัฐบาล มันต้องมีจริยธรรมทางการเมืองเป็นองค์ประกอบ ในการสร้างความชอบธรรม คุณจะตอบคำถามประชาชนได้อย่างไร พรรคเพื่อไทยเอง นะครับว่ากันตามเนื้อผ้า
อืม
ต่างก็รู้เต็มอกว่าตราบใดยังมีพรรคก้าวไกลติดตัวอยู่เนี่ย ไม่มีทางจะเป็นรัฐบาลได้
อืม
จริงอยู่วันที่สิบเก้าเนี่ย ก็เอาส่งไปเข้าโรงเข้าโรงเชือดอีกรอบ
อืม
แต่เขารู้ว่าหลังจากนั้นไป การเมืองเนี่ยนะครับก็จะอ้างความชอบธรรม ในการจัดตั้งรัฐบาลกันใหม่
ครับ
แน่นอนก็อาจจะมีความวาดหวังกันว่า เมื่อเนี่ยนะครับ ถึงคราวตัวเองเนี่ย และจะได้รับโอกาส ผมก็พูดชัดมาตั้งแต่ต้น ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย คุณต้องไม่ลืมนะคุณเป็นโจทย์อันดับหนึ่งนะ เดิมในคุณครองมาเกือบยี่สิบปีตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนจนกระทั่งถึงพรรคเพื่อไทยเนี่ย บังเอิญว่ามันเกิดพรรคอนาคตใหม่ ถูกยุบจนกระทั่งถึงพรรคก้าวไกลเขามาแซง และปัญหาว่า คุณมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยยะสำคัญแล้วหรือยัง ที่แต่ละฝ่ายที่เขาไม่เคยเอาคุณเลยเนี่ย นะครับและก็ที่เขา กล่าวหาเนี่ยนะครับแล้วก็ มีความเชื่อจากการกระทำของคุณไปครบถ้วนแล้วเนี่ย บัดนี้เขามีความรักคุณอันเนื่องจากไม่ชอบพรรคก้าวไกลจำเป็นจะต้องมารักพรรคเพื่อไทยเนี่ย
อืม
ลองอธิบายความจริงนี้สักข้อสิว่ามันเป็นไปได้ไหม
อืม
แต่ว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือว่า ความเนี่ยนะครับการละเลงความรู้สึกของประชาชน จริงอยู่ครับ ที่ผมพยายามเสนออย่างน้อยที่สุดว่า ถ้าพรรคก้าวไกลเนี่ยคิดได้ แน่นอนที่สุดก็คือรู้อยู่แล้วว่า จุดหักเหของสถานการณ์นี้คือการย้ายขั้วสลับข้าง วันที่สิบเก้าเนี่ย แทนที่ว่าคุณจะโหวตให้กับตัวเองคุณต้องยืนสละสิทธิ์ แล้วเสนอคุณเศรษฐาซึ่งอยากเป็นมาก นะครับพร้อมที่สุดนะครับแล้วเริ่มคือหมายความว่าเงื่อนไขก็เริ่มเบาบางลง นะครับเนื่องจากว่าเศรษฐกิจประชาชนเดือดร้อน ไม่ใช่เรื่องเล่นการเมือง นะครับถ้าการเมืองไม่ใช่ของเล่นเนี่ย จะไม่มีใครกล้าตระบัดสัตย์
เออ
ที่เขาว่าเล่นการเมืองเพราะการเมืองนี่เป็นของเล่น
ตลบตะแลงได้
อ่า
โกหกได้
ป่วยการเมืองก็ป่วยไม่จริง พูดเท็จก็บอกว่าการเมืองหรือเปล่าล่ะ แปลว่าไม่จริงหรือเปล่า โลกแห่งความเป็นจริงการเมืองก็คืออย่างนี้ ดังนั้นเนี่ยคุณบอกว่าคุณไม่เห็นด้วยกับคำว่าเล่นการเมือง เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นแบบอย่าง แบบอย่างที่ว่าก็คือว่า พูดอย่างไร ก็ต้องมีความรับผิดชอบอย่างนั้นวันนี้เหตุการณ์ยังไม่เกิดนะ แต่ว่าพฤติกรรมพฤติการเนี่ย มันจะไปนำไปสู่สิ่งนี้ และบ้านเมืองมันจะลุกเป็นไฟ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครที่ประเมินสถานการณ์อย่างที่ผมบอกว่า วันนี้บรรดาด้อมส้มหรือบรรดา กองเชียร์ที่ต้องการให้พิธาเป็นนายก เหมือนใช้ไม้ขีดที่ยังเปียกอยู่บรรจุไม่ติดหรอก แต่นี่นะครับ การข้ามขั้วเนี่ยมันจะเหมือนแสงอาทิตย์ขนาดใหญ่ที่แผดเผาจนกระทั่งไม้ขีดมันแห้ง และก็จะจุดติดและจะกลายเป็นไฟลามทุ่ง และจะเอาสถานการณ์ไม่อยู่ ถามว่านี่นะครับก็ได้ยินเสียงฟังชัดเหมือนกันว่า ถ้าพรรคเพื่อไทยไม่มีก้าวไกลเนี่ย เขาจะโหวตให้ เมื่อไม่มีพรรคก้าวไกลเสียงก็ไม่พอ ในสภาผู้แทนราษฎรก็ต้องไปเอาอีกฝากฝั่งหนึ่ง ซึ่งคุณประกาศว่าจะไม่จับมือกับเขาอะ ผมจึงบอกพี่น้องประชาชนว่า จริงอยู่บ้านเมืองนี้จะต้องมีรัฐบาล แต่ต้องเป็นรัฐบาลที่มันมีความชอบธรรมและสามารถปกครองได้จริง ถ้าใครคิดว่าจะได้รัฐบาลเร็วๆเนี่ย แล้วก็ยอมไม่ข้ามขั้วบอกว่าประเทศนี้จำเป็นจะต้องได้รัฐบาล ปัญหาว่าจะมีรัฐบาลที่บริหารประเทศชาติได้จริงหรือเปล่าล่ะ ถ้าคนชุมนุมกันเต็มบ้านเต็มเมือง เพราะเขาแน่นอนที่สุดคนไทยเสียอะไรก็เสียได้ยกเว้นเสียรู้เหมือนปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า บอกว่าไม่รับตำแหน่งนายกแล้วมารับตำแหน่งนายกไอ้นี่บอกประกาศไม่จับมือแล้วมาจับมือมันจะต่างอะไรกัน มันเป็นเส้นแบ่งบางๆมาก นะครับแต่เวลานี้คือการแต่งตัว ถ้าถอยย้อนไปได้ผู้นี้จะไม่พูดนะ
ครับ
เพราะว่าถ้าพูดแล้วได้แค่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดพูดทำไมมี
ใช่
อืมไม่คุ้มไม่
ไม่พูดดีกว่า
อ่า
คุ้มเลย
ก็เข้าใจว่าพูดจะได้สามร้อยสิบ
ครับ
นะครับแต่ว่าพอพูดไปแล้วเนี่ย ความเชื่อเนี่ยนะครับมันไปมันไปแล้ว ความเชื่อมันมาลายหายไปแล้วที่ผมถามทุกวันความจริงคุณตอบเนี่ยนะครับ ถ้าคุณยืนคำตอบเหมือนเดิมตอบไม่ชัดไม่ชัดตอบเลี่ยงตอบเลี่ยงสามวาสี่ศอกเหมือนเดิมเนี่ย มันก็พอที่จะเลี่ยงกันไปกันไปถูถูไถๆกันไป แต่มันก็น่าจะประหลาดไม่ใช่เหรอ ก็คือหมายความว่าคุณก็ถูกยึดอำนาจไป และเสร็จแล้วคุณมาจัดตั้งรัฐบาลกับคนที่ยึดอำนาจคุณมาเนี่ย คุณ คุณจะไปส่องกระจกได้ยังไง นี่นี่ปัญหาเรื่องใหญ่มากนะ แม้ว่าพลเอกประวิตรท่านจะแต่งตัวแล้ว ว่าพลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจคนเดียว พรรคเพื่อไทยเชื่ออย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เหตุที่บอกว่า นะครับว่าประกาศไว้กับประชาชนเนี่ยอย่างไร ให้ทำในสิ่งนั้น สิ่งเหล่านี้ผมไม่ได้เป็นอคติกับพรรคเพื่อไทยเพราะบอกผมมีเรื่องกับนายกทักษิณคนเดียวนะ ส่วนคนอื่นเนี่ยนะครับที่แหลมมานะครับเพราะต้องการจะโชว์นายกทักษิณมาเล่นงานผมเนี่ยผมก็ฟาดกลับ รู้จักกันดีทั้งนั้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราเองไม่ได้ไปหาเรื่องคนชนิดที่ว่ามันไม่มีมูลความจริงใดๆแต่เราเห็นเนี่ย จึงตั้งคำถามตั้งแต่ตอนวิวาทะกับนายกทักษิณว่า พรรคเพื่อไทยจะจับมือกับพลังประชารัฐหรือไม่ถามทุกวัน ถามทุกวันนะครับตลอดระยะเวลาจนกระทั่งทนไม่ได้ไงกระแสมันไปไกลมาก นะครับก็นึกว่ามันจะถูถูไถไถไปได้ นะครับคิดวาทกรรมสุดยอดแล้ว ไม่จับมือกับใครก่อนรอผลการเลือกตั้ง รอแลนจะแลนสไลด์สามร้อยสิบเสียง สามร้อยสิบเสียงเราก็ทักอีกว่ายังขาดอีกหกสิบหกนะจะจับมือกับใคร เพราะว่าถ้าได้คะแนนนี้ไอ้พรรคฝั่งเดียวกันไม่ได้สักเสียง นี่รวมกันแล้วสามร้อยสิบสองก็เป๊ะถ้าได้ถ้าได้สามร้อยสิบจริงอ่ะ แปลว่านี่นะครับในซีกเดียวกันจะได้สองเสียงเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ นี่คือโลกแห่งความเป็นจริงที่เราพยายามตั้งคำถาม เพื่อให้นักการเมืองได้รับผิดชอบต่อคำตอบ ไม่ใช่ว่าเราอคติแต่ว่าเรื่องที่ตั้งคำถามเนี่ย ว่าเป็นเรื่องที่คุณสมควรจะทำหรือไม่สมควรจะทำวันนี้ก็เฉกเช่นเดียวกัน การพยายามจะแต่งตัว <coughs> นะครับเพื่อหาเรื่องจะเลี้ยวกัน นะครับคุณจะเลิกคือคุณสองพรรคนี่ยังไงก็ไม่ถูกกันอยู่แล้ว
ครับ
เพราะคุณเป็นคู่แข่งขันกัน นะครับจะมาทำมือรูปหัวใจ ประกาศจะเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กไง นะครับ เราจะไม่เลิกใครก่อนยกเว้นถูกบอกเลิกก่อน เอาสารพัดสารคำก็ว่ากันไป แต่ปัญหาก็คือว่า ไอ้นั่นมันเรื่องของคุณ ที่คุณแสดงกันหลังจากเลือกตั้งเสร็จ แต่ไอ้คุณแสดงก่อนเลือกตั้งไอ้นั่นคือคุณพูดกับประชาชนนะ ไอ้ไอ้ที่คุณแสดงกันอยู่นั่นคุณคุณแสดงต่อหน้าประชาชน แต่ไอ้ที่ความรับผิดชอบสูงสุดคือการประกาศอะไรที่เป็นสัญญากับประชาคม ดังนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็แลเห็นว่า ส่งคำเตือนนะ แม้ว่าวันนี้เนี่ยนะครับ แปดพรรค จะมีมติสนับสนุนคุณพิธา วันที่สิบเก้านี้อย่างไรศาลรัฐธรรมนูญต้องพิจารณาอยู่แล้วตามกำหนดการ นะครับจะรับหรือไม่รับจะยุติการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ ที่ผมบอกว่าทางการเมืองเนี่ย มันมีคุณกับเป็นกับกับมีโทษ แต่ว่าหลักคิดเนี่ยต้องคิดโทษก่อนนะ เวลาเราประเมินทางการเมืองเนี่ยเราต้องคิดในสิ่งที่เลวร้ายที่สุดก่อนนะ นะครับถ้ามันดีก็ถือว่าโชคดีไม่มีปัญหา แต่เมื่อเราคิดคำนวณสิ่งที่มันเลวร้ายที่สุดเราก็จะกำหนดได้ และสิ่งสำคัญที่สุดเราต้องอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริง นะครับก็เห็นอยู่แล้ว ว่ามันไม่มีทางถึงสามเจ็ดหก เห็นอยู่แล้วว่าหลังจากนั้น กำลังจะเลิกรา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการเลิกราการย้ายขั้วนำพาไปสู่ การออกมาของพี่น้องประชาชนเต็มท้องถนนและนำพาสู่การเรียกอีกฝากฝั่งหนึ่งออกมาพอเผชิญหน้าใครอะ ที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหา ประชาชนแตกแยกอย่างรุนแรง เราก็ต้องจบลงกันแบบเดิมอีก
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าคุณรีบไปเป็นรัฐบาลเนี่ย คุณจะเป็นรัฐบาลได้จริง หนึ่งรีบรีบเพื่อเป็นรัฐบาล
ครับ
แต่ว่าการรีบเพื่อไปเป็นรัฐบาลโดยการตระบัดสัตย์นั้นเนี่ย คุณจะอยู่ไม่ได้ และท้ายที่สุดคุณก็ปกครองไม่ได้ตามที่ผมบอก
ครับ
และจะลงท้ายด้วยการถูกยึดอำนาจ แต่ระหว่างทางจะมีคนตาย
ครับ
มีคนเจ็บ นะครับความเป็นจริงเรื่องปัญหาชาติหรือปัญหาเศรษฐกิจ มันสนองความอยากของพวกคุณต่างหากที่ต้องการจะเข้าไปเป็นรัฐบาล มันเป็นข้ออ้าง วาระประชาชนวาระประเทศ วาระที่สำคัญคือวาระที่คุณให้คำมั่นไว้กับประชาชนต่างหาก นักการเมืองถ้ามันเสียสัตย์ตั้งแต่ก่อนเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ก่อนมาเป็นรัฐบาลเนี่ย แล้วประชาชนจะเชื่อได้อย่างไรว่าคุณจะไม่โกงอ่ะ ก็คำพูดคุณยังขี้โกงเลย คือคำพูดโกหกโกหกคือคือขี้โกงโกงแม้กระทั่งคำพูดอ่ะ และทรัพย์สินของชาติมันจะไม่โกงก็ขนาดคำพูดมันยังโกงเลย ดังนั้นเนี่ยนะครับ ผมเองก็เตือนกันไว้อย่างน้อยที่สุด ในสถานการณ์สุขดิบเอาเมื่อต้องการดึงดันโหวตไปผลลัพธ์อย่างที่ผมบอกว่าอย่างไรเขายื้อแน่คุณเชื่อว่าไม่เข้าข่ายมาตรา สี่สิบเอ็ด ข้อบังคับมาตราที่ สี่สิบเอ็ด ปัญหาว่าแล้วหนึ่งแปดแปดกับสองร้อยห้าสิบเนี่ยเขาเชื่ออย่างนั้นหรือเปล่า ซึ่งผมเชื่อว่าเขาไม่เชื่อ
ครับ
นะครับก็ตะลุมบอล ตะลุมบอลเถียงกันไปเถียงกันมาก็ ประธานสภาก็จะอ่านว่ารับเรื่องจากศาลรัฐจากศาลรัฐธรรมนูญแล้วตัวเองก็อยู่นอกห้อง คนก็โหวตโหวตก็ไม่ผ่าน สิบสามเสียงนั้นไม่รู้จะอยู่ครบหรือเปล่า
ครับ
เห็นไหม มันก็เห็นอยู่แล้วคือหมายความว่าทำไปพูดทำไปทำไมอ่ะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ได้หมายความให้คุณยอมแพ้ คุณจะเป็นผู้ชนะที่สง่างามชนะที่ว่า ไม่ได้เป็นรัฐบาลคุณก็ชนะนะ คือชนะก็คือหมายความว่าการรักษานะครับจุดยืนทางการเมืองเอาไว้กันทั้งคณะ เพราะรู้อยู่แล้วว่าจะมีทางเดียวในการรักษาชีวิตของประชาชน ไว้ได้นั่นคือการเนี่ยนะครับคล้องแขนล็อกติดเอาไว้อย่างน้อยสองพรรคเพราะที่เหลือหกพรรคมันไปไหนลำบากอยู่แล้ว นะครับเพราะว่าเขาเสียงมันไม่มีมากพอที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยยะสำคัญได้ นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับสองพรรคเนี้ย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม ถ้าคิดได้ทำเสียแต่ว่าไม่เป็นไรคิดไม่ได้ก็ไปเจอ แต่ว่าเมื่อถึงจุดทางแยก ก็ถามกับบรรดาประชาชนทั้งหลาย เราจะให้โอกาสการระบัดสัตว์กันอีกหรือไม่ คือถ้าไม่โอกาสก็ต้องส่งเสียงกันมาก่อนนะ ถ้าไม่เตือนกันแรงๆอ่ะ ในวันที่ตายมาแล้วมันเตือนใครอ่ะ
ใช่
นะครับวันที่มันเกิดสถานการณ์เลวร้ายสุดๆและไอ้พวกยุ นะครับไอ้ไอ้พวกสนับสนุน ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะไอ้พวกอยากมันก็อยู่ไปต่างประเทศ นะครับไอ้พวกอยู่ในประเทศมันไม่เจ็บก็ตายก็ติดคุก มันก็อยู่ในสถานการณ์อย่างนี้กันซ้ำซากกันไม่รู้กี่ครั้งแล้วในชีวิตเนี่ย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่า ใครคิดทำอะไรก็ต้องรู้ ว่าตัวเองเนี่ยต้องการอะไร
อืม
วันนี้อาการทั้งวันเป็นภาษามวยเรียกว่าออกอาการ
อืม
เพียงแต่ว่านี่นะครับก็ อีกนิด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  แต่ทั้งหมดคือหนทางของความชิบหายทั้งปวงผมจะบอกให้